ตำบลด่านทับตะโกเป็นตำบลที่มีท้องถิ่นสองรูปแบบ คือมีทั้งเทศบาลและก็องค์การบริหารส่วนตำบลด่านทับตะโก พื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลด่านทับตะโกนะฮะมีทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าตารางกิโลเมตร แบ่งการปกครองนะฮะออกเป็น ยี่สิบ หมู่บ้าน มีแหล่งน้ำดี แหล่งน้ำไม่ดี หมายถึงเป็นหมู่บ้านที่แห้งแล้งบ้าง เป็นหมู่บ้านที่ดินดำน้ำชุ่มบ้าง อย่างบริเวณนี้เป็นหมู่บ้านที่มีน้ำดี ดินดำน้ำชุ่ม แต่บริเวณรอบๆพื้นที่เนี่ยเต็มไปด้วยพื้นที่ภาคเกษตรต้องอาศัยสารเคมีเป็นหลัก ซึ่งสารเคมีเนี่ยเวลาฝนตกมันก็จะไหลลงสู่แหล่งน้ำก็จะทำให้แหล่งน้ำนั้นปนเปื้อนไปด้วยสารเคมี และก็โลหะ จึงทำให้องค์การบริหารส่วนตำบลต้องดิ้นรนที่จะหาแหล่งน้ำที่เป็นแหล่งน้ำที่สะอาดเพื่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งเราได้รับความกรุณาจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลมาก่อสร้างโครงการบาดาลขนาดใหญ่ตามโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็สามารถแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้สี่หมู่บ้าน ได้แก่หมู่บ้านหมู่ที่สามหมู่ที่สิบสองหมู่ที่ยี่สิบแล้วก็หมู่ที่หนึ่งซึ่งสี่หมู่บ้านเนี่ยมีประชากรประมาณ สองพัน กว่าคนก็ประมาณหกร้อยกว่าครัวเรือนในเรื่องการบริหารจัดการอบต.ได้ดำเนินการออกข้อบัญญัติตำบลว่าด้วยการใช้น้ำประปาก่อนที่จะจ่ายน้ำให้กับพี่น้องประชาชน เราก็เอาท่อที่ได้รับจากโครงการเนี่ยไปต่อกับท่อเดิมของหมู่บ้านที่ใช้กันอยู่ ซึ่งจริงๆท่อเดิมเนี่ยบางหมู่บ้านใช้มาสิบกว่าปียี่สิบปี ซึ่งสภาพมันก็แย่แล้ว พอเราต่อเข้าไปเนี่ยระบบหอถังมันสูงแรงดันมันแรง มันก็ทำให้ท่อแตกเป็นระยะระยะ องค์การบริหารส่วนตำบลก็ตั้งงบประมาณไปเปลี่ยนท่อเปลี่ยนที่เป็นมากๆเลยสองกิโลสามกิโลก็ค่อยๆดำเนินการไปก็เป็นการแก้ปัญหาเพื่อให้เราไม่สูญเสียน้ำด้วย แล้วก็เพื่อให้พี่น้องประชาชนไม่สะดุดหมายถึงได้ใช้น้ำตลอดไม่ขาดตอนเราส่งไปตามหมู่บ้านตามหลังคาเรือนต่างๆนะฮะก็เก็บหน่วยละหกบาทก็เป็นราคาซึ่งไม่ใช่สูงมากนักแล้วเราได้ตู้น้ำดื่มซึ่งอยู่ด้านโน้นมาให้ดื่มกินต่างหากซึ่งมีคนมาใช้บริการมากบางรายมาจากต่างตำบลด้วยซ้ำแล้วก็ปริมาณน้ำที่มาเอาก็มากบ้างน้อยบ้างบางคนมาเป็นถังพันลิตรก็ยังมีนะบางคนเป็นขวดห้าลิตรก็มีความสะดวกแต่ละคนคือหนึ่งลดค่าใช้จ่ายในเรื่องน้ำดื่มที่สะอาดสองน้ำระบบประปาเพียงพอสำหรับการบริโภคอุปโภคทุกครัวเรือนก็ได้ใช้น้ำประปาที่สะอาดช่วยให้พี่น้องประชาชนมีสุขภาพที่ดี
โครงการนี้สร้างเมื่อปี หกสาม กรมน้ำบาดาลโอนภารกิจให้อบตดูแลโดยกองช่างควบคุมการจ่ายน้ำให้แก่ประชาชนในระบบประปา ก็คือให้ประชาชนมีน้ำใช้อย่างเพียงพอ เรื่องสาภัยภัยแล้งทางกองช่างเนี่ยก็จะมีตัวงวงช้างฮะที่จะแจกจ่ายน้ำให้กับชาวบ้าน คือช่วงฤดูแล้งฮะจะต้องเอารถน้ำมาเติมน้ำแล้วก็ไปแจกจ่ายให้ประชาชนหมู่บ้านที่ห่างไกลที่ขาดแคลนน้ำคือเมื่อก่อนเนี่ยในหมู่บ้านเนี่ยก็น้ำไม่เพียงพออยู่แล้ว แต่ได้โครงการนี้มาชาวบ้านก็มีน้ำใช้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตั้งแต่ แปดโมงเช้ากองช่างเนี่ยและทีมงานเนี่ยต้องดูแลระบบตัวบ่อน้ำดิบที่สูบขึ้นมาใช้ระบบประปาของโครงการพระราชดำริก็เข้าไปดูแลระบบก่อนว่าเปิดน้ำใช้ได้ทุกวันเนี่ยฮะได้ประมาณกี่คิว ก็เช็คระบบเปิดน้ำแล้วก็ดูน้ำดิบที่ถังถังสูงฮะว่ามันมีประมาณเท่าไหร่ แล้วก็แจกจ่ายไปชาวบ้าน ก็ทำให้โครงการนี้แก้ไขปัญหาได้จริง แล้วมีประโยชน์แต่พื้นที่ภัยแล้งมากๆครับอีกอย่างหนึ่งครับก็คือจุดบริการน้ำดื่มประชาชนมีรายได้น้อยนะก็จะมีมาใช้น้ำบริการจำนวนมากทั้งนอกเขตและในเขตเขาบอกว่าน้ำที่ตำบลด่านเนี่ยดื่มแล้วมีรสชาติที่ดีจุดบริการน้ำดื่มบริการตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นทุกวันช่วงตอนคืนก็จะปิดเพราะชาวบ้านไม่ได้ไปใช้น้ำตอนคืน
ก็เมื่อก่อนนี้ซื้อน้ำเป็นแพ็คกินเงี้ยสี่แพ็คก็เดือนก็ประมาณอาทิตย์ละร้อยแต่เดือนก็สี่ครั้งก็สี่ร้อยพอดีมีน้ำที่นี่ก็เลยค่อยชั่วไม่ไม่เปลืองค่าใช้จ่ายประหยัดเยอะๆมันเป็นน้ำน้ำบาดาลนะครับกินแล้วมันได้รสชาติถ้าถ้าเกิดไปไปกินน้ำข้างนอกบางทีก็ไปซื้อกินบางทีก็เฟื่อนๆกันนะน้ำบาดาลที่นี่ใช้ได้ดีชาวบ้านมาใช้กันเยอะกินแล้วไม่มีอะไรครับกินกันสบายไม่ไม่ไม่มีโรคไม่มีเจ็บไข้ได้ป่วยครับธรรมดาก็ไปไปไปซื้อไปเจอน้ำที่อื่นเขาพอกินกับท้องเสียมั่งอะไรมั่งก็ขอบคุณที่อบตที่ที่นี่ครับได้ที่เปิดบริการให้ให้ใช้น้ำฟรีเอาไปทานเอาไปแกงลดลดค่าใช้จ่ายเยอะครับ
แต่ก่อนที่ยังไม่มีโครงการพระราชดำริก็ซื้อน้ำถังใกล้ๆบ้านดื่มนะคะ แต่พอมีโครงการพระราชดำริของในหลวงรอสิบก็เลยมาลองใช้ดู ก็รู้สึกว่าน้ำสะอาดจืดสนิทดีค่ะค่ะ เพราะว่าหาน้ำดื่มสะอาดค่อนข้างยาก แม้กระทั่งตู้ที่กดน้ำเราก็ไม่ค่อยมั่นใจนะคะ แต่ที่นี่รู้สึกสะอาดเอาถังมากดอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปดื่มแล้วก็หุงหาอาหารนะคะ ขอขอบคุณโครงการพระราชดำริของในหลวงรอสิบนะคะ ที่มีโครงการน้ำบาดาลให้ชาวบ้านได้ใช้กันนะคะ ได้หุงหาอาหารได้ดื่มใช้ในบ้านในครัวเรือนค่ะ น้ำคุณภาพดีถูกใจอย่างนี้เลยค่ะ
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลด่านทับตะโกรวมถึงพี่น้องประชาชนชาวด่านทับตะโกต้องขอขอบคุณกรมน้ำบาดาลที่มาก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่พี่น้องชาวด่านทับตะโกก็ซาบซึ้งพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะที่เล็งเห็นปัญหาเรื่องน้ำเรื่องสุขภาพของพี่น้องประชาชน